ราศีต่อมานะครับคือราศีที่ 4 คือราศีกรกฎนะครับราศีกรกฎตั้งแต่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหา ว่ากันที่การงานและธุรกิจ <coughs> การงานจะมีดาวพุธเข้ามาสถิตหมายถึงดาวพุธผู้ใหญ่ให้คุณหรือคำพูดคำจาจะทำให้เรามีคุณค่ากับข่าวดีเช่นญาติหรือพ่อหรือพี่น้องฝ่ายพ่อพี่น้องฝ่ายแม่ล้วนแต่ว่าให้คุณและผลประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับคู่ครองความรัก รู้สึกว่าคู่ครองความรักนี่ราบเรียบถือว่าปานกลางนะครับ <coughs> ไม่มีขึ้นลงแล้วก็อาจจะเป็นการคบกันไปเรื่อยๆคบกันแบบธรรมดาปกติแต่ไม่มีการแต่งงานหรือไม่มีการเลิกลาก็ถือว่าประคองชีวิตความรักให้พ้นนะครับมาที่โชคลาภ <coughs> โชคลาภมีโชคลาภกับผู้หญิงอ้วนหรือผู้หญิงท้วมสีผิวขาวหรือเพื่อน คุณแม่หรือเพื่อนพี่สาว แล้วก็การงานตัวนี้มันจะทำให้โชคลาภวิ่งเข้ามาหาเราโชคลาภเข้ามาหาการงานการเงินตกมรณะให้ระมัดระวังหนี้สินหรือระมัดระวังของหายหรือระมัดระวังการถูกปล้นจี้เช่นกรณีที่เราใส่ทองมากเกินไปหรือกรณีที่เราแต่งตัวหวือหวาจนเกินไปนั่นหมายถึงเรื่องการข่มขืนหรือเกี่ยวกับเรื่องของ ภัยธรรมชาติหรือภัยใกล้ตัวนั่นแหละครับให้ระมัดระวังนั่นคือการเสียเงินนะครับ การเงินย้ำอีกทีหนึ่งการเงินคือมันตกมรณะเสียเงินโดยใช่เหตุ ระวังเสียเงินจากมรณะเกี่ยวกับเรื่องของ การเดินทางเป็นอุบัติเหตุมรณะเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งตัวมรณะเกี่ยวกับเรื่องการ แต่งตัวในลักษณะของการที่ใส่เพชรนิลจินดาจนมากเกินไป วัตถุมงคลของราศีกรกฎที่เกิดระหว่าง 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหานะครับบูชาพระแก้วมรกตปางฤดูฝนครับ